ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น จริงไหมอ่าเราได้ยินคำว่าความพยายามกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะ จริงๆเป็นสิ่งที่ดีนะความพยายาม แต่ความพยายามถ้าขาดสิ่งเนี้ยตาย นั่นก็คือความรู้ค่ะ รู้อะไรเราต้องรู้อะไรอ๋อต้องเรียนสูงหรือไม่ใช่ไม่ใช่ รู้ในเรื่องที่เราจะทำว่าไอ้สิ่งที่เราทำน่ะมันต้องมีเหตุอะไรถึงจะทำให้สิ่งนี้สำเร็จ เราต้องรู้เหตุของการทำให้มันสำเร็จ คือถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้คุณจะปลูก คุณใช้ความขยันน่ะ คุณจะไปปลูกต้นกุหลาบอย่างเงี้ย แต่คุณไปปลูกแล้วก็ไม่ให้เขาเจอแดดเลย อย่างเงี้ย คุณปลูกเนี่ยปลูกทุกวันเลยนะ ปลูกทุกวันเลยนะ พรวนดินทุกวันเลย แต่มันไม่ได้อยู่ในเหตุที่ถูกอะ ยังไงมันก็ผิด นึกออกไหมคะ ฉะนั้นอะที่เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น หมายถึงความพยายามที่มีความรู้แล้วว่าทำอย่างไรถึงจะสำเร็จ คนส่วนใหญ่จึงเราถ้าเราบอกว่าคนขยันยังไงก็สำเร็จเนี่ย คนหลายคนทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำมากมาย แต่ทำไมชีวิตก็ไม่มีความสุขสักที ไม่ประสบความสำเร็จสักที เพราะไม่รู้ ไม่รู้อะไร สิ่งที่คุณจะต้องรู้คือ หนึ่งเลยนะ คุณจะต้องรู้ว่าเหตุผลของการที่จะทำให้สิ่งนี้สำเร็จมีอะไรบ้าง อ่ะ ลองไปดูคนที่เขาสำเร็จ คุณจะทำอะไรให้สำเร็จ ไปดูคนที่เขาสำเร็จว่าเขาทำวิธีไหน นี่คือการสร้างเหตุ พอรู้เหตุผลปุ๊บ รู้จักตัวเอง แล้วเรามีอะไร แล้วเราขาดอะไร เพื่อที่เราจะได้ปรับปรุงตัวเอง เพื่อให้ได้ไปสู่เหตุผลที่ถูกต้อง ถูกไหม รู้เหตุรู้ผลไม่พอ ต้องพยายามให้ถูกที่และถูกเวลาด้วย เห็นไหม ไม่ใช่ไปพยายาม เอ่อ ปลูกเมล็ดพืชบนซีเมนต์น่ะ พยายามไม่ตายมันก็ไม่ขึ้น ถูกป่ะ มันผิดที่ ผิดเวลา คนที่คุณพยายามอยู่ มันใช่คนที่คุณควรพยายามด้วยหรือเปล่า อันนี้สำคัญมากนะคะ คุณอาจจะไปแสดงความสามารถในคนที่เขาไม่เห็นค่าในความสามารถของคุณ ในวันนี้อาจจะมีคนอีกบางคนที่เขารอความสามารถของคุณอยู่ แต่คุณไม่ได้เอาไปให้เขาเห็น เนี่ยคือคำว่าผิดที่ผิดเวลา ฉะนั้นนะคะ คำว่าความพยายามเป็นเพียงแค่หนึ่งองค์ประกอบของความสำเร็จ เพราะความสำเร็จต้องหนึ่งรักในสิ่งที่ทำ สองมีความพยายาม สามโฟกัส และสี่คือการปรับกลยุทธ์ ใช้วิธีการให้ถูกต้อง ถูกที่ถูกเวลาถูกคน ถูกกลยุทธ์ นี่ต่างหากถึงจะทำให้ความพยายามของคุณสำเร็จได้จริงค่ะ